นี่ค่ะเป็นน้องไตเขาอันนี้เป็นน้ำปุ่งนะค่ะนี่นค่ะน้ำปุ่งทังปีหนึ่งค่ะน้ำปุ่งตั้งสิบสามลักแน่เลยครับ สเตฟฟ์เราครับตัใจนมีความหู 一本まあ。 ออกมาดีกูทำในค่ะอ่าเป็น้องไต้หอค่ะมาแถวตีนี้นเป็นชื่อค่ะชื่อดําดันดัาหงอเลยหันลายวก็มันชื่อค่ะเฮ้ยอยู่ค่ะนี่<อ>ายางตั้งมา<ด>นะค่ะยางตั้งมาหลายชั่วโม,มงค่ะถึงชั่วโมงเดยวถึชั่วโมงเองค่ะน,อน้อง บ่ emer, เห ok. ืいい่อค่ะนาะเด็ดไม้ใน่เด็ดไม้ห an ้องว่าเนาะเพราะว่าเดินเล้งอ่าเพราะว่าลูก <ah> ตีตั้งหลงยางไม้เอ๊มันต้องอับน้ำมอค่ะอับเหื่อก็แล้วค่ะค่ะมาเจ้ากันมาไปละค่ะยาวค่ะเป็นชื่อค่ะฮะจ่องตั้งไรอับเหื่อค่ะเน่อับเหืออะไรเน่ออ่าค่ะอ่ามาหันได้ก็หายเหื่อค่ะเนาะ